Good afternoon, ladies and gentlemen.
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะครับทุกคนครับ นี่คือโฉมหน้าของจิ๊กซอว์ต่างๆนะครับ ครับพี่บี
สุดยอดพี่บีคือแบบ introduce แล้วก็ทุกอย่างครบเป๊ะมากเลยนะคะ
สุดยอดมากพี่บี ครบเลย
<laughs> ก็สวัสดีนะคะ ฟ้าใส ปวีณสุดา ดรูวิน Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า แล้วก็ Top ไฟว์ Miss Universe นะคะ ก็รับบทนะคะในวันนี้มาเป็นเรียกว่าเปลี่ยนบทบาทดีกว่ามาเป็น ซี อี โอ นะคะใน Hollywood Queen ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ พี เอส แนะนำแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึง
รอบหน้าขออนุญาตใส่ส้นสูงมา มันรู้สึกว่าอากาศข้างล่างก็นะฮะ
<laughs> โอเคครับ ครับ
พี่เอสนะคะเป็น ซี อี โอ บริษัท Genius Cover Organizer เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็น้องๆสื่อมวลชนจะรู้จักในนามของผู้จัดการศิลปิน
ครับ ครับผม
น้องมินพีน้องมินพีชยานะครับก็น้องฟ้าใสด้วยนะครับ
ครับ ครับผม นี่คือการทำความรู้จักกัน
สนใจนะ แล้วฝั่งพี่บีอ่ะก็รู้จักกับพี่บอย
ครับ ครับผม
ก็เลยแบบรวมตัวกันแล้วก็มานัดเจอกัน แล้วก็พอหนูนำเสนอไอเดียว่าเนี่ยหนูมีไอเดียประมาณนี้นะ พี่บอยก็สนใจก็แบบเริ่มบริษัท